ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีกระต่ายตัวหนึ่งชอบโอ้อวดว่ามันเป็นผู้ที่วิ่งได้เร็วที่สุด วันหนึ่ง มันเดินร้องเพลงอย่างมีความสุข พลันเห็นเต่าตัวหนึ่งกำลังคลานต้วมเตี้ยมไปอย่างช้าๆ เจ้ากระต่ายหัวเราะอย่างขบขันแล้วพูดกับเต่าว่า นี่เจ้าเต่า ถ้าเจ้าเดินช้าๆอย่างนี้ แล้วเมื่อไหร่จะกลับถึงบ้านล่ะ เจ้าเต่าตอบกลับไปอย่างไม่พอใจว่า ถึงข้าจะเดินช้า แต่ข้าก็กลับถึงบ้านทุกวัน เจ้าคิดว่าเจ้าเดินเร็วมากหรือไง เจ้ากระต่ายขี้โม้ กระต่ายโกรธมาก จึงพูดต่อไปว่า ถ้าเจ้าแน่จริง พรุ่งนี้มาวิ่งแข่งกับข้าไหมล่ะ ดูสิว่าใครจะชนะ เจ้าเต่าต้วมเตี้ยม ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าเต่าตอบรับอย่างรวดเร็วว่า ได้สิ ตกลง เรามาวิ่งแข่งกัน ใครถึงเส้นชัยก่อนเป็นผู้ชนะ วันรุ่งขึ้น สัตว์ต่างๆ ก็พร้อมใจกันมาดูการวิ่งแข่งระหว่างกระต่ายกับเต่า และร่วมกันเป็นสักขีพยานว่าใครจะเป็นผู้ชนะ เมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้น กระต่ายวิ่งอย่างสุดฝีเท้า เพื่อจะไปถึงเส้นชัย ส่วนเต่าก็พยายามคลานไปเรื่อยๆ เจ้ากระต่ายวิ่งไปจนเกือบจะถึงเส้นชัย และคิดว่ายังไงมันก็ต้องเป็นผู้ชนะแน่นอน มันจึงนั่งพักอยู่ใต้ต้นไม้และเผลอหลับไป ส่วนเจ้าเต่าก็คลานต้วมเตี้ยมมาเรื่อยๆ จนขึ้นแซงหน้าไป เมื่อกระต่ายตื่นขึ้นมาและเห็นว่าเต่ากำลังจะเข้าเส้นชัยแล้ว มันจึงรีบวิ่งตามไปอย่างรวดเร็ว แต่ก็สายไปเสียแล้ว เพราะสัตว์ป่าทั้งหลายกำลังแสดงความยินดีกับเจ้าเต่าที่เป็นผู้ชนะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น